สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้นะคะคือเดี๋ยวนุชจะเอาเสื้อผ้ามาเซลล์แล้ว ไม่ใช่เสื้อผ้ามือหนึ่งนะคะ เป็นเสื้อผ้ามือสองของนุชเองค่ะ ตอนนี้มีเยอะมากในตู้ ก็จะมาขายใน Facebook นะคะ เออเสื้อผ้ามันจะเป็นแนวไหน มันก็จะเป็นสไตล์ที่นุชใส่อะค่ะ ก็นุชก็จะเอามาเซลล์เสื้อผ้านุชนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อแบรนด์ก็เยอะอะค่ะ ส่วนมากนุชก็จะมีของสั่งมาจากพวกเกาหลีอะไรเงี้ย ซึ่งตัวละค่อนข้างแพงมากๆเลย ตัวละพันกว่าบาท แต่ว่านุชจะเอามาเซลล์ก็คือว่านุชใส่ไปได้แค่ครั้งสองครั้งเองนะคะ แล้วก็จะมาขายประมาณร้อยหนึ่งถึงสามร้อยอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือบางตัวไม่ได้ใส่เลย นุชก็จะมาเซลล์ครึ่งราคานะคะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ แล้วแวะมาช้อปปิ้งกันนะคะ เดี๋ยวนุชก็จะขอไปโละตู้เสื้อผ้าก่อนค่ะ ตอนนี้มีเยอะมาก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 ไว้มีโอกาสเดี๋ยวนุชจะเอารองเท้ามาเซลล์ด้วย แต่ตอนนี้ขอตัวเอาเสื้อผ้าก่อน เดี๋ยวคืนนี้จะนั่งค้นเสื้อผ้าค่ะ อีกสักประมาณวันถึงสองวันนะคะ เดี๋ยวนุชจะเอาเสื้อผ้ามาเซลล์ แล้วติดตามกันนะคะใน Socialcam และใน Facebook แล้วมาช้อปปิ้งกันนะ บ๊ายบาย